ใช้ผ่านไประยะหนึ่งก็ต้องมาเปลี่ยนหลังคากันนะคะโรงเรือนของเรา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะก็ ทุกคนสังเกต มันร้อนผิดปกติใช่ไหมเพราะว่านี่ เปลี่ยนหลังคาโรงเรือนค่ะ เพราะว่าอายุการใช้งานของปลาจริงๆอะตั้งแต่ทำโรงเรือนพลาสติกอันนี้มาคือประมาณปีครึ่งแล้ว แล้วก็ทีนี้ว่าวันที่ฝนมันตกเยอะๆค่ะ เราสังเกตเห็นว่ามันมีรอยแตกที่พลาสติกอยู่2จุดนะคะ เพราะฉะนั้น บ้านปลาลมแรงมาก เราก็เลยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนพลาสติกก็เลยจ้าง ทีมเดิมนะคะ ที่เคยทำโรงเรือนให้นะคะ มาทำการเปลี่ยนพลาสติกค่ะ เราก็กะวันเปลี่ยนเนาะช่วงนี้มันฝนตกทุกวันเลยเนาะก็เลยให้เขามาช่วงเช้า แล้ววันนี้ก็ แดดเปรี้ยงมากจนไม่รู้ว่า ต้นไม้ปลาจะไหม้หรือเปล่านะคะ มันร้อนมากเลยอะ คลิปที่เป็นขั้นตอนที่แบบเขาเริ่มทำยังไงอะไรเงี้ยปาอัดเป็นคลิปไว้แล้วเดี๋ยวปาจำภาคเสียงใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เขาทำยังไงกันบ้างนะคะ มาถึงนะคะก็ทำการถอดพลาสติกนะคะ ที่คลุมกับสแลนออกเลยนะคะ พี่เขามากัน 6-7 คนก็ทำกันค่อนข้างไวนะคะ อันนี้คือเราไล่ถอดออกหมดเลยนะคะ ถอดทีละโลงนะปามี3โครงก็คือถอด3โลงอันนี้คือพลาสติกอันใหม่ที่เขาจะเอาขึ้นไปนะคะ คือพลาสติก UV นะคะ อันนี้รอยปริที่ทุกคนเห็นนะคะ รอยปริที่ทุกคนเห็นนี้แหละ ก็คือปาคิดว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้สแลนไม่ใช่สแลนไอพลาสติกอะมันปริค่ะ เพราะว่า พอพลาสติกมันปริเพราะว่ามันโดนความร้อนจากเหล็กอะค่ะ เหล็กที่อยู่กับพลาสติกพอมันไม่มีสแลนมาทับอีกชั้นหนึ่งอะมันเกิดรอยแยกตรงพลาสติกที่สแลนมันเปิดอะค่ะ เพราะว่าอันเดิมอะเขาเย็บ cable tie ครั้งนี้ป้าก็เลยสั่งให้เขาเย็บแบบว่า ให้เขาเย็บให้เลยอะเขาก็เลยเอาเครื่องเย็บมาเย็บนะคะ เย็บแบบนี้เลย ซึ่งแบบปาคิดว่าจริงๆอะมันจะยืดอายุได้มากกว่าปีครึ่งถ้าเขาใช้เครื่องเย็บแบบนั้นตั้งแต่แรกนะคะ แต่ครั้งแรกเราใช้ cable tie ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า cable tie แบบ โดนความร้อนมันก็กรอบแล้วมันก็ปริแล้วอะอันนี้คือเขากำลังเย็บนะคะ ใช้เครื่องเหมือนที่เราเย็บกระสอบอะค่ะ แล้วก็เย็บไปเลยประมาณนั้นค่ะ โรงเรือนที่เป็นพลาสติกอะค่ะ ค่าทำเนี้ยมันอาจจะถูกกว่าที่เป็น metal sheet นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อไว้สำหรับค่า maintenance ด้วยเหมือนกันเนาะ อย่างของปาอย่างเงี้ย เคยทำ metal sheet มา2โรงแล้ว แล้วงบมันบานมากก็เลยครั้งนี้ก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นหลังคาพลาสติก เพราะว่ามันรวดเร็วกว่านะคะ แล้วก็ ลืมคิดไปว่าต้องมานั่ง maintenance นะคะ ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนหลังคาปายังไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวตอนจบเราก็จะค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แต่จริงๆอ่ะสแลนเดิมอ่ะถ้าจะใช้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือมันต้องเสียเวลาเอาลงมาแล้วก็ให้เขาเย็บแล้วขึ้นไปใหม่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นปาก็เลยตัดสินใจใช้ม้วนใหม่เลย ก็คือให้เขาซื้อมาแล้วก็ให้เขาเย็บแล้วก็เอามาขึงได้เลยมันจะ ตอนนี้นะคะ เริ่มขึงพลาสติกโครงกลางแล้วนะคะ ก็ ใช้พี่สองคนนะคะ ขึ้นไปขึง เย่หลังคามาแล้ว นี่นะคะ สแลนกำลังเย็บอยู่นะคะ ยังเย็บไม่เสร็จ อันนี้ก็จะทำไปทีละด้านก่อนนะคะ เมื่อกี้คิดขึ้นได้ว่าอะไรรู้ปะเมื่อกี้นึกขึ้นได้ว่าที่บ้านเราอ่ะ มันจะมีนกค่ะ กับผีเสื้อเยอะมาก แล้วแบบก็คิดว่าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นผีเสื้อเข้ามาตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาที่พี่เขาทำอ่ะ เราต้องคอยดูค่ะว่าถ้ามีผีเสื้อหรือนกเข้ามาเราต้องคอยไล่ เพราะว่าผีเสื้อเนี่ยเขาอาจจะมาไข่เป็นหนอนแล้วก็กินที่ต้นไม้เราได้นะคะ ส่วนนกก็จะมาจิกหรือว่าเขาตกใจเขาก็จะบินเละเทะหมดเลยนะคะพอพี่เขาเอาพลาสติกใสขึงหนึ่งชั้นเนี่ยเขาก็จะล็อกพลาสติกใสกับรางเหล็กของเรานะคะ ด้วยรางสปริงแล้วมันจะมีสปริงเป็นรูปซิกแซกยัดเข้าไปในรูนะคะ มันก็จะทำให้ตึงมากๆเลยค่ะ แล้วพอเดี๋ยวเขาขึงสแลนที่เขาเย็บเสร็จเนี่ยเขาก็จะใช้รางสปริงแล้วก็เหล็กล็อกอีกชั้นหนึ่งค่ะ หลายๆคนถามนะคะว่า หลังคาปลาเป็นพลาสติก แล้วก็มีด้านไหนที่เป็นพลาสติกอีกบ้างนะคะ ก็คือโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนสำเร็จของปลาโรงเรือนโค้งอะนะคะ หลังคาโค้งปลาจะใช้พลาสติกแค่หนึ่งเดียวก็คือหลังคาข้างบนค่ะ ส่วนรอบๆเนี่ยจะเป็นมุ้งค่ะ แล้วก็ด้านที่เป็นแดดเข้านะคะปาจะใช้มุ้งแล้วก็มีสแลน 50% ชั้นหนึ่งแต่ว่าด้านที่ไม่โดนแดดหรือว่าแดดเป็นด้านทิศเหนือทิศใต้อะไรเงี้ยปาก็จะใช้เป็นมุ้งอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าแดดเขาจะไม่แรงเท่าไหร่นะคะ หลายคนถามว่าแล้วข้างๆเนี่ยไม่ได้ใส่พลาสติกเนี่ยเวลาฝนตกแล้วมันกระเด็นน่ะ หรือว่ามันสาดอะมีผลอะไรต่อต้นไม้ไหมเท่าที่ปามองนะ ไม่มีผลนะคะ แต่ว่า แล้วแต่คนจัดระเบียบไม้ด้วยอย่างเช่น ปาจะเลือกไม้ที่ สามารถโดนฝนได้อะไรอย่างเงี้ยไว้ริมๆค่ะ ส่วนไม้ที่กอใหญ่ ๆ หรือพวกแมมที่แบบไม่ค่อยชอบน้ำหรือว่าไม่ชอบน้ำขังโดนละอองฝนมากๆไม่ดีอะไรเงี้ย ก็จะไว้กลางๆมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จะง่ายในการรดน้ำด้วยก็คือ เราจัดโซนไปเลยว่าโซนไหนที่เราต้องวางไม้ที่รดน้ำเยอะรดน้ำน้อย ไม้พอตอะไรอย่างเงี้ยเราได้จัดการเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการให้น้ำนะคะสองก็คือเรื่องแดดได้ด้วยค่ะ โค้งที่2ทำการติดตั้งพลาสติกแล้วค่ะ โครงนี้เอาขึ้นจากทางข้างๆนะคะ พี่เขาน่าจะตัดพลาสติกมาพอดีขนาดความยาวโรงเรือนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาดึงเนี่ยก็ต้องกะว่าชายฝั่งไหนเหลือเท่าไหร่เหลือเยอะไปไหมน้อยไปไหมแล้วถึงจะใช้ลวดยึดค่ะ พอใช้ลวดยึดเสร็จแล้วก็ค่อยตัดชายส่วนเกินออกค่ะ ขณะนี้ก็กำลังรอสแลนอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังจะเอาสแลนขึ้นแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงเป็ดห่านรบกวนนิดหน่อยนะคะ ที่บ้านจะมีสัตว์เยอะนิดนึงค่ะ จะถอยให้ดูภาพกว้างๆนะคะ มันค่อนข้างหนักนะสแลนเนี่ย ก็คือต้องใช้ พี่ที่เป็นช่างในการยกคือหลายคนมากเลยนะคะ ตอนนี้นับได้ประมาณ 5-6 คนนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนก็คือเอ็นดูพี่ช่างมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆลากขึ้นไปนะคะ อันนี้คาดว่าน่าจะเอาไปติดที่โรงกลางก่อนนะคะ เพราะว่าที่บ้านปลามันจะมีอย่างนี้ มันจะยากนิดหน่อย เพราะว่ารอบๆทางด้านหน้าที่ทางซ้ายมือของกล้องนะคะ ที่จะเห็นเป็นต้นพาชีโพเดียมอยู่ แนวข้างหน้าตรงนั้นทั้งแนวจะเป็นต้นไม้หมดเลย แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะมีม้านาวโหดก็พวกไม้ยางหอมหมดเลย คือพี่เขาจะทำงานลำบากมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ พี่เขาก็จะทำการล็อกนะคะ จากข้างหน้าก่อนนะคะ ตรงกลางก่อน แล้วก็ที่ปาดูนะ ล็อกตรงกลางเสร็จดึงให้ตึงแล้วก็ค่อยล็อกข้างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว เป็นลวดซิกแซกนะคะ ที่เขาจะล็อกไปในรางสปริงเพื่อยึด ตัว พลาสติกสแลนใดๆนะคะ เข้ากับโครงสร้างของโรงเรือนนะคะ ซึ่งจะมีรางสปริงรองรับอยู่นะคะ ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างแบบว่า อดทนมากกว่าตัวที่เป็นคลิปรูปตัว C นะคะ เพราะว่าคลิปรูปตัว C เนี่ย มันจะแบบพอลมตีแรงๆมันก็จะหลุดได้นะคะ แต่อันนี้ไม่ค่อยหลุดนะคะ อันนี้คือพลาสติกที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะคะ ที่เห็นในภาพตอนนี้นะคะ ก็คือโรงที่เป็นหลังคาเมทัลชีทของปานะคะ ตอนนี้ก็แปลสภาพเป็นโรงจอดรถไปแล้วนะคะ เดิมทีหลังคาตรงทึบๆก็จะเป็นเมทัลชีทหมดเลยนะคะ อันนี้ประมาณ 3 ปีแล้วยังไม่เหลืองนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ maintenance ใดๆนะคะ อยู่แบบเดิมเลย แต่ว่างบมันอาจจะสูงนิดนึง ไม่นิดอะสูงมากเลยอะแบบทำโรงพลาสติกตรงนู้นนะคะ ที่มีช่างอยู่ได้2โรงเลยค่ะ แล้วก็โรงนี้นะคะ เป็นโรงแรกเลยประมาณ 8-9 ปีแล้วนะคะ สังเกตดูมันเหลือง หลังคามันเหลือง แต่เราก็แค่ขัดนะคะ อันนี้จะเป็นกระเบื้องลอนนะคะ ขนาดเท่ากระเบื้องนั่นแหละ เป็นลอนใส ตอนแรกมันใสนะ ตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้ไปแล้ว แล้วก็แปลสภาพเป็นโรงตากผ้านะคะ คือ มันก็แค่เหลืองค่ะ พอเหลืองประมาณนี้เราก็เอาแปรงขึ้นไปขัดได้นะคะ แล้วก็จะขาวนิดนึงเหมือนเดิมค่ะ หลายๆคนก่อนจะทำโรงเรือนก็ลองคิดกันดูนะคะว่า ถ้าแบบอย่างในมุมมองของปาเนาะที่เคยทำมาแล้วทุกอย่างนะหนึ่งก็คือ รวดเร็วไม่ต้องคุมงานเองนะคะ แค่เตรียมที่แล้วก็ช่างมาทำเงี้ยก็คือลงโค้งลงพลาสติกอันนี้คือจบแล้วก็งบไม่บานนะคะสองก็คือถ้าอยากได้อายุการใช้งานยาว ไม่ค่อยเปลืองค่า maintenance นะคะ แต่ก็ต้องมีแบบขัดบ้างหลังคาจะเหลืองบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นโรงเมทัลชีตไปเลย แต่งบจะสูงมากเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่เลือกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนจบสุดท้ายนะคะว่า เมื่อเปลี่ยนหลังคาเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้ร้อนมากเลย พี่เขาพักทานข้าวกันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะโรงที่3ก็ยังขึงไม่เสร็จนะคะปาเข้ามาดูปรากฏว่าแอสโตของปาไหม้แดดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสียใจมาก ตอนแรกคือกะว่าจะไม่เข้ามาดูเนอะเหมือนกับว่าถ้าเป็นยังไงก็ช่างมันเนาะพวกนี้นะคะไหม้แดดมันก็จะหัวซีดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าก็ไหม้แบบ เยอะนิดหน่อยนะเพราะว่าแดดแรงมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวก็จะทำการปล่อยมันไว้ปกตินะคะ ให้เขาเยียวยาตัวเองค่ะ พอเราลดน้ำสัก 2-3 รอบเนี่ย มันก็จะหายกลับมาได้นะคะ บางต้นค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง นะคะ ในที่สุดเราก็มีหลังคาครบแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ทั้ง3โรงนะคะ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ รอบนี้นะคะ หลังจากที่ปาเย็บสแลนนะ ไม่ได้ใช้ cable tie แล้วนะ ปาก็หวังว่ามันน่าจะใช้ไปได้ 2-3 ปีนะคะ ขอให้สแลนไม่ขาด ขอให้พลาสติกไม่แตกนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ก็อันนี้ฝากไว้นะคะ ทุกคนที่มีโรงเรือนแบบปานะคะ เป็นโรงโค้งหรือเป็นพลาสติก UV อะไรเงี้ย ก็ต้องหมั่นสังเกตนะคะ ว่ามีจุดไหนมีรูมีรอยรั่วอะไรหรือเปล่า แล้วก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ ไม่เช่นนั้นแบบ ถ้าสมมติว่าเราเห็นรอยแล้วเราไม่จัดการถ้าฝนมันเทลงมาหนักๆหรือกระหน่ำเนี่ย มันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับเราได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม PB CACTUS Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ